วันนี้เราอยู่ที่ KFC สาขาคลองเจ็ดนะครับผม ไก่ใจเด็ดกลับมาแล้วครับน้องๆ มีทั้งหมดสองรสชาตินะครับผมงวดนี้มีไก่ป๊อปใจเด็ดซอสเผ็ดเด็กๆนะครับผม ไก่ป๊อปใจเด็ดซอสเผ็ดดุดันนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะจัดให้สอง สองอย่างเลยนะครับ ได้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ อันนี้คือไก่ใจเด็ดเผ็ดแบบเด็กๆนะครับผม อันนี้คือไก่ใจเด็ดเผ็ดดุดันหรือเผ็ดคูณสองนั่นเองนะครับผมนี่ เนี่ยอ่ะกินเลย ส่วนอันนี้อ่ะ ที่กลับมาใหม่เนี่ยเผ็ดกว่าเดิมคือเผ็ดดุดันนะเผ็ด อันนี้ จากอันเนี้ยคูณสองเลยอ่ะเผ็ดมากนะถ้าน้องๆกินอ่ะต้องต้องดูด้วยนะว่ามันเผ็ดแสบท้องเลยนะ เผ็ดพอๆกับมาม่ามาเลเซียเลยนะ แต่อร่อยนะครับนี่
ซอสฉ่ำมาก
ซอสฉ่ำๆเลยนะครับผม แน่ โอเคนะเรากินอันนี้มั่งต่อกินอันนี้ต่อเลย ซอสกินซอสข้นๆนี่เห็นไหมไหนไหนเอากล้องให้ดูหน่อยเอากล้องโอเค นี่ช่ำๆเลย อืมเฟอร์ลิ่ง เป็นไงโอ้โหความเผ็ดมาเลยอ่ะอืม ถ้าไปกินที่ร้านจะได้บรรยากาศกว่านี้นะ อันนี้เราซื้อกลับมากินบ้าน
เผ็ดมากแต่อร่อยมาก
สุดท้ายแล้วนี่เก่งมากเลยอ่ะโอ้โห เผ็ดนะครับเผ็ด <laughs> ยังได้อยู่ ความเผ็ดเราไม่กลัว
มันหยุดกินไม่ได้เลยอร่อยมาก
ถ้ากินแล้วหยุดกินไม่ได้นะครับผม มันอร่อย <laughs> โซลปี้ก็จะหมดแล้วเนี่ยเนี่ยโซลปี้
อันสุดท้าย
อ่ะชิ้นสุดท้าย นี่ช่ำๆเลยอ่าโอเค
แล้วพบกับน้องดีใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด subscribe นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย